เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ตราพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และให้ยกเลิกพระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ยกระดับจากสำนักงานกศน เป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว ส่งผลให้สำนักงานกศนจังหวัด กศนอำเภอ และกศนตำบล เปลี่ยนชื่อเป็น สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอ และศูนย์การเรียนรู้ตำบล พระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีสาระสำคัญดังนี้ วัตถุประสงค์ของการส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาบุคคลให้มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ และสติปัญญา รู้จักสิทธิควบคู่กับหน้าที่และความรับผิดชอบ ทั้งต่อตนเอง ครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติ เพื่อให้บุคคลมีทักษะการเรียนรู้ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต ที่สอดคล้องและเท่าทันพัฒนาการของโลก โดยมีโอกาสพัฒนาหรือเพิ่มพูนทักษะของตนให้สูงขึ้น มีหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้สามรูปแบบ โดยคำนึงถึงความหลากหลายและความต้องการของผู้เรียน และเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกเพศทุกวัย มีโอกาสเรียนรู้และเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึง เท่าเทียม และเป็นธรรมโดยไม่เลือกปฏิบัติ ได้แก่ การเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อให้บุคคลสามารถเรียนรู้และเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ในเรื่องที่ตนสนใจหรือตามความถนัดของตน เพื่อเพิ่มพูนความรู้ให้แก่ตนเอง และเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม โดยอาจได้รับการรับรองคุณวุฒิตามความเหมาะสมของการเรียนรู้ เข้าถึงแหล่งเรียนรู้โดยผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือแหล่งเรียนรู้อื่น รวมทั้งส่งเสริมให้ภาคีเครือข่าย ชุมชน และครอบครัว มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง เพื่อเพิ่มศักยภาพ ทักษะ และความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านตามความถนัดของตน การประกอบอาชีพ การพัฒนาอาชีพ และการยกระดับคุณภาพชีวิตของตน ครอบครัว ชุมชน หรือสังคม การจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ เป็นการจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้ซึ่งอยู่ในวัยเรียน แต่ไม่ได้รับการศึกษาในสถานศึกษา หรือผู้ซึ่งพ้นวัยที่จะศึกษาในสถานศึกษา หรืออยู่ในพื้นที่ห่างไกล หรือทุรกันดาร หรือไม่มีหน่วยงานอื่นใดไปดำเนินการ เพื่อให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมทั้งจัดให้มีการประเมินผลการเรียนรู้ เพื่อให้ได้รับคุณวุฒิการศึกษาที่หลากหลาย เพื่อใช้กับผู้เรียนที่มีความแตกต่างกันได้อย่างเหมาะสม การรับรองคุณวุฒิและการเทียบระดับการศึกษา กำหนดให้หน่วยจัดการเรียนรู้มีอำนาจรับรองคุณวุฒิให้แก่ผู้เรียนเมื่อสำเร็จการศึกษา โดยออกเป็นวุฒิบัตร ประกาศนียบัตร หรือหนังสือรับรองความรู้ นอกจากนี้กรมส่งเสริมการเรียนรู้ต้องจัดให้มีระบบเทียบระดับการศึกษา เทียบเคียง หรือเทียบโอนผลการเรียน ทักษะ ความรู้ ประสบการณ์ สมรรถนะ เพื่อประโยชน์ในการเรียนรู้จากรูปแบบหนึ่งไปสู่อีกรูปแบบหนึ่ง หรือเพื่อประโยชน์ในการสะสมความรู้ พระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ได้รับประโยชน์ประกอบด้วย ประชาชน องค์กร และบุคลากร กศน พระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้จะทำให้ประชาชนได้รับการศึกษาตามความต้องการในระบบต่างๆ รวมทั้งส่งเสริมให้มีการเรียนรู้ตลอดชีวิต และจัดให้มีการร่วมมือกันระหว่างภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคเอกชน ในการจัดการศึกษา โดยสร้างโอกาสให้ผู้ซึ่งอยู่ในวัยเรียนแต่ไม่ได้รับการศึกษาในโรงเรียน ผู้ซึ่งพ้นวัยที่จะศึกษาในโรงเรียน หรืออยู่ในพื้นที่ห่างไกล หรือทุรกันดาร มีโอกาสเรียนรู้และเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึง และพัฒนาศักยภาพ ทักษะความเชี่ยวชาญตามความถนัด ประชาชนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต